เรียกเลขกำลังวันมี1มี5มี8มันมาแน่นอน1ตัว ฟังนะมันมาแน่นอน1ตัว เดี๋ยวผมจะเข้าแล้วนะครับมันจะวะเพราะมันจะ4 ทุ่มแล้วผม ลิงก์อยู่ข้างล่างรีบกดเลย เมื่อไหร่จะลงใต้มาจปรยังไม่ได้ไปแม่จ๋า <laughs> อยากกลับเหมือนกัน บ้านผมเลยล่ะบ้านเกิดผมเลยอยากเจอค่ะวันนี้ไปทำบุญที่วัดมณีวงศ์ ผมบอกเลยใครที่เจอผมนะทุกคนจะรักผมจะบอกทำไมแล้วผมไม่เคยโปรโมทนะอุ้ยนี่ไม้เอกนี่ให้หวยแม่นมากนะไม่เคยโปรโมทคนเราอ่ะถ้าอยากรักเราอ่ะเขาจะรักเราเขารักเราอ่ะเขาทักเราเอง ผมไม่เคยมาไปโปรโมทนะไม่ใช่ไปสถานที่ต่างๆถ้าเกิดเขารักเราเขาอยากรู้จักเราเขาทักเราเองเขาทักทายเราเองแล้วไปจังหวัดไหนมาจังหวัดไหนนะไม่มีใครไม่รู้จักไม้เอก เพราะเราเป็นคนที่ friendly เราไม่หยิ่ง ผมไม่ได้หยิ่งนะครับ โอ้ยมีคนปักลิงก์เต็มเลยอย่านะครับอย่ากดเข้าไปนี่มันมาปักลิงก์เต็มเลยนี่ งวดนี้158มาตัวหนึ่งผมจะเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับ ฟังดีๆนะ เดี๋ยวผมดูก่อนผมจำไม่ได้ <coughs> ใครรอได้ก็รอแม่ใครรอไม่ได้ก็ไปนอนแค่นั้นแหละจบไม่มีอะไรมากผมอ่ะงวดนี้รัฐบาลนะครับเด่นหลักฟังดีๆจะมีงวดนี้นะเด่นหลักนะครับ งวดนี้เด่นหลักจะมี5ตัวจะมี1มี5มี7มี8แล้วก็มี9เนี่ย5ตัวเนี้ยพิมพ์มาก็ได้1 5 7 8 9มันมาแน่นอน1ตัวแล้วงวดนี้รัฐบาลนะผมให้ไปแล้วในกลุ่มเมื่อวานนี้5กับ8แม่ชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมา พิมพ์ขึ้นมาครับ ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพผมบอกเลย จริงผมอยู่กรุงเทพแล้วอยู่อีกหลายวันด้วย อยู่กรุงเทพตอนเนี้ย อยู่แถวอยู่กรุงเทพครับ จริง อยู่กรุงเทพเนี่ยตอนเนี้ย วันนี้5เด่น5กับ8รัฐบาลงวดนี้ชอบ5กด5มาชอบ8พิมพ์8มา บ้านผมเลยล่ะ บ้านเกิดผมเลยอยากเจอค่ะวันนี้ไปทำบุญที่วัดมณีวงศ์บอกเลยใครที่ได้เจอนะลิงก์อยู่ข้างล่าง888เว็บนี้จ่ายจริงแล้วก็โอนไวสำหรับ888รถตู้888นะครับงวด8ถามว่าฟันตัวไหนฟัน8งวดนี้ฟัน8ครับแต่ถ้างวดนี้ไม่มี5กับ8ไม่มานะผมก็ไม่งวดหน้าฟังดีนะ 1,400 คนดูเนี่ยถ้างวดหน้าไม่มาผมพักผมงดให้1งวดผมให้แค่ในกลุ่ม พูดจากใจเลยนะถ้างวดหน้าไม่มารัฐบาลงวดนี้สวัสดีอาจารย์กฤษณะนะครับถ้างวดนี้รัฐบาลไม่มี5กับ8ผมจะไม่ให้รัฐบาล1งวด เอาเถอะ งวดนี้รัฐบาลนะตัวแรกที่ผมให้นะครับก็คือ53พิมพ์ขึ้นมา 53แล้วก็มี57อันนี้คือ5หลักนี่คือเลขหลัก5นะครับ53แล้วก็57ส่วนตัวแรกอะที่ผมปล่อยให้ตั้งแต่วันที่19แล้วปล่อยเลยก็คือเลขตัวนี้3883ผมลงให้ตั้งแต่วันที่19อย่าบอกว่าไม่เห็นเมื่อวานนี้ผมก็ลงให้3883คือเป็นเลขที่ผมให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ถ้าออกงวดนี้ก็รวยแต่ถ้าไม่ออกก็ตัวใครตัวมัน ฟังดีๆต่อไปนะครับจะเป็นหลัก5จะมี53 57นี่คือหลัก5สำหรับเลข5แล้วส่วนหลัก8งวดนี้จะมี87แล้วก็82นะครับ87แล้วก็82ส่วนเลขระวังงวดเนี้ยผมกลัว89กับ68มีแค่นี้ 1,500 คนดูรีบจิ้มลิงก์ด่วนอ่ะจะปล่อยเลขมี1มี5มี8 158ออกแน่นอน1ตัวแต่ผมไม่รู้ว่ามาตัวไหนแต่ถ้างวดนี้ไม่มาตัวที่ผมวิเคราะห์งวดหน้าพัก ผมไม่ให้จริง ฝากไว้ด้วยนะครับงวดนี้872 6 1,600คนดูเนี่ย ไปซื้อด้วยนะ872อ่ะใครพร้อมจะเอาเลขตัวอัดแล้วพิมพ์คำว่านาคา89มามันย้อนตลอดย้อนตลอดครับจะมี 1x แบบไม่ต้องกลับ มี 1x 8x 5x 6x 1x 1 จะมาอะไรบ้าง10ถึง19 80ถึง89 50ถึง59 60ถึง69เลขพวกนี้จะมาล่าง ฟังดีๆนะนี่คือทำสถิติออกมาแล้วนี่กำลังวัน158เห็นไหมว่าเนี่ยเด่นมากเลยวันนี้มีแค่4ตัวเด่นสุดครับ แล้วมันชนที่8เห็นไหมครับ ดาวไม่ได้ทำแม่สนใจเพราะว่าเราผมสนใจเลขผมอย่างเดียววันเกิดฝากไว้ด้วยถ้าใครชอบวันที่19ลงวันที่19มีนาลงวันเกิดเลยลอตเตอรี่ให้ไปหาซื้อ3889วันที่ไม่ต้องสับสนเพราะผมลงวันที่19ผมก็เลยเขียนวันที่19งวดนี้รัฐบาล แคปครับ อยู่รามอินทราแม่ตอนเนี้ย แม่แคปครับรัฐบาลงวดนี้เด่น5กับเด่น8ผมฟัน8นะครับ53นะครับ57 87 82เม็ดเดียวผมให้เลขกำลังวันเลยงวดนี้ ใครชอบแม่ซื้อใครไม่ชอบผ่านนะแม่ตัดเล่นเลย51 58 18งวดนี้ผมชอบ15 18แล้วก็83ผมชอบ3ตัวคือ83อ่ะผมให้ไปก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่งวดนี้ผมชอบ15กับ18แม่แคปได้เลยครับ ส่วนใครอยากบอกว่าเอ้ยบ้านเลขที่ไม้อีกจะออกหรือเปล่า 44/62 พูดดีจังชอบอ่ะ เจ๊ฟัน5ค่ะผมฟัน8ครับแม่จับใส่เลยและผมบอกคือเลข58แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกผมบอกแบบนี้นะและอย่าลืมว่า5กับว่า8กับ8กับ3มันเป็นตัวเดียวกัน ผมให้แค่นี้แหละครับ ผมเป็นคนพูดตรงแบบนี้แหละแม่คือผมไม่ได้มีพิษภัยกับใครนะแต่ถ้าดูจบอ่ะก็ได้จบอ่ะเพราะว่า ผมมีทรงมีสูตรให้ อันหมด แม่ผมให้แม่แคปอีกรอบหนึ่ง งวดนี้ผมให้518เลยถ้าแม่ชอบแม่ตัดเล่นเลย รีบไปซื้อนะครับวันนี้ผมขอให้แม่ๆทุกท่านโชคดีระวังมา519อยู่นะมันชอบหลบใช่ครับสีแดงสีเลือดหมูแล้วก็สีส้ม สีน้ำตาลได้ นะครับวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้มีโชคขอให้มีลาภขอบ